กราบสวัสดีชาว Central Group ทุกคนเลยนะคะ วันนี้พี่แอนพาทุกคนมานอกสถานที่ถึงจังหวัดราชบุรีกันเลยค่ะ หลายๆคนนะคะ คงทราบกันดีอยู่แล้วว่าภารกิจสำคัญอย่างหนึ่งด้านความยั่งยืนนะคะ ที่กลุ่มเซ็นทรัลเราทำก็คือเรื่องของการพัฒนาการศึกษา แต่หลายๆคนก็คงยังสงสัยว่าถ้าพัฒนาการศึกษาแล้วเนี่ยองค์กรได้อะไรกลับคืนไปบ้าง พี่แอนขออนุญาตเล่าให้ฟังสั้นๆนะคะว่าเรามีความจำเป็นจริงๆค่ะ ที่เราจะช่วยกันพัฒนาเยาวชนของเราเนี่ยให้เขามีคุณภาพนะคะ ในนามของการศึกษาเองแล้วก็เข้าไปพัฒนาเรื่องของหลักสูตรครูหลักสูตรการเรียนการสอนในห้องเรียนด้วยนะคะ เพื่อที่ให้เขามีทักษะอาชีพ ทักษะชีวิตค่ะ ไปทำงานสามารถเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้ เขาก็จะไม่เป็นภาระของใครในประเทศของเราถูกต้องไหมคะ ที่สำคัญค่ะ เมื่อเขามีกำลังความสามารถใช่ไหมคะ เขาสามารถที่จะมาเป็นลูกค้าของเรา หรือว่าเขาจะเป็นเพื่อนร่วมงานกับพวกเราก็ได้ สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นความจำเป็นที่ทุกองค์กรในประเทศของเราค่ะ ต้องเข้ามาช่วยการพัฒนาการศึกษานะคะ และพนักงานอย่างพวกเรานะคะ ก็สามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาด้วยกันได้นะคะ อย่างวันนี้ค่ะมีทั้งผู้บริหารนะคะ และก็พนักงานของเราทั้งจากกรุงเทพและราชบุรีค่ะ มาร่วมทำกิจกรรมกันที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านถ้ำหินอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ วันนี้นะคะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆนะคะ ตามพี่แอนมาดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมพาพวกเรามาอยู่ ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านถ้ำหิน ที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรี เพราะโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนแห่งนี้เนี่ย ก็ดูแลแล้วก็สอนให้ความรู้ให้ประสบการณ์ชีวิตกับลูกหลานของเรานะครับ ทั้งที่เป็นคนไทยทั้งที่เป็นผู้อพยพ เราทำโครงการนี้เนี่ยร่วมกับคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร วันนี้ ยี่สิบ กว่าชีวิตของ Centrality ที่มาที่นี่ พวกเราก็มาทำ ร่วมกันทาสี ทุกคนมือเปื้อนสีไปหมด ไปปรับปรุงภูมิทัศน์ที่ห้องน้ำของนักเรียน แต่ที่สำคัญก็คือเราเป็นส่วนหนึ่งในการที่มาร่วมบริจาคงบประมาณ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ในการปรับปรุงภูมิทัศน์ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นการยืนยันเจตนารมณ์ของกลุ่มเซ็นทรัลเราในโครงการเซ็นทรัลธรรมในเรื่องของการพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืน ซึ่งเราเชื่อว่า ยังมีกลุ่มเปราะบางแล้วก็กลุ่มด้อยโอกาสโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการศึกษาที่ต้องการความช่วยเหลือต้องการสนับสนุนจากบริษัทเอกชนอย่างกลุ่มเซ็นทรัลของเรา ผมต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ กลุ่ม Centrality ที่อยู่ในจังหวัดราชบุรีนะครับไม่ว่าจะเป็น Power Buy ไม่ว่าจะเป็น Top Supermarket ไม่ว่าจะเป็น บี ทู เอส ไม่ว่าจะเป็น Robinson หรือแม้แต่ไทยวัสดุเองก็ตาม ที่กลุ่มพนักงานของเรามาร่วมกันทำงาน ผมผมดูพวกเราทำงานเห็นสีหน้าของพวกเรา มีความ อิ่มเอิบ ในบุญในกุศลที่พวกเราทำร่วมกันผมก็มีความสุขไปด้วยถึงแม้อากาศจะร้อนเหงื่อใครพวกเราไหลย้อยเต็มไปหมดนะครับมือพวกเราเปรอะ ไปด้วยสีนั่นก็คือความสุขเพราะว่าเราได้ให้โอกาสได้มีส่วนร่วมในการที่จะให้โอกาสกับเด็กๆแล้วก็โรงเรียนที่อยู่ในชายขอบแบบเนี้ยให้ได้มีโอกาสเช่นกัน เพื่อว่าเราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพื่อว่าเราจะได้มีคนที่มีคุณภาพไม่เป็นภาระของสังคมอีกต่อไปนั่นคือเป้าหมายนั่นคือปณิธานที่กลุ่มเซ็นทรัลเราภายใต้โครงการเซ็นทรัลทำเราทำเสมอมา
แม้วันนี้จะเป็นเพียงกิจกรรมปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน เช่น ทาสีอาคาร ทาสีห้องสมุด และโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ และสนับสนุนอุปกรณ์การเรียนการกีฬาต่างๆ แต่เราก็เห็นรอยยิ้มของเด็กๆ และเป็นกำลังใจที่ดีให้กับคุณครูที่นี่ครับ ที่สำคัญคือเพื่อนพนักงานของเราเอง มีโอกาสได้ใช้เวลาของวันนี้ สร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคม ได้มีส่วนร่วมใน mission ของบริษัท ด้านการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนในชุมชนและความยั่งยืนด้วยครับเรียกว่าทำด้วยกันทำด้วยใจจริงๆครับ นอกจากนี้เรายังเห็นนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร อนาคตของชาติ ให้ความสำคัญในการนำความรู้ที่เรียนมาประยุกต์รูปแบบการเรียนการสอนที่ดีให้กับเด็กๆ ในที่ห่างไกลแบบนี้ ผู้ใหญ่แบบเราเห็นแล้วชื่นใจมากจริงๆครับ
ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่เราได้มีกิจกรรมดีๆนะครับที่ทางกลุ่มเซ็นทรัลนะครับมามอบสิ่งดีๆให้กับน้องๆภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่เป็นส่วนเล็กๆที่เราได้ทำสิ่งดีๆสำหรับน้องๆที่อยู่ห่างไกลครับ
ดีใจมากเลยค่ะที่มาได้มาทำโครงการดีๆของในของเซ็นทรัลนะคะ ก็มาช่วยเหลือน้องๆ มาทาสีเหนื่อยแต่สนุกนะคะ
ด้วยความที่มีหลากหลาย บี ยู อะค่ะเข้ามาร่วมกันในวันนี้นะคะ แล้วก็เรียกว่ามาด้วยใจจริงๆนะคะ ทุกๆกิจกรรมเนี่ยก็ทำเพื่อน้องๆ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านถ้ำหินเลยอะค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆพนักงานทุกคนนะคะ รวมไปถึงผู้บริหารทุกท่านด้วย ที่สนับสนุนให้เพื่อนพนักงานของเราได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะพี่แอนเชื่อว่านะคะพี่ๆพนักงานในวันนี้มีความสุขมากๆแน่นอนเลยค่ะ และได้มองเห็นด้วยว่าการทำกิจกรรมแบบนี้เป็น well-being ที่ดีของชีวิตนะคะ และยังจะสะท้อนให้เพื่อนๆพนักงานท่านอื่นรวมถึงลูกค้านะคะ ได้เห็นด้วยว่าเซ็นทรัลกรุ๊ปของเราไม่ได้ทำเพียงแค่ธุรกิจอย่างเดียวนะคะ เพราะทุกๆจังหวัดที่มีธุรกิจของเรานั้น เราพร้อมที่จะสนับสนุนทางด้านเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะคะ รวมไปถึงการพัฒนาชุมชนให้ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้รายการ Have a Good Day ของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ติดตามรายการของเราได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ